ก็ภาพที่เห็นตรงนี้ก็คือเข้ามาในตัวสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็เป็นคลิปสำหรับมือใหม่มือเก่านี่ไม่ควรดูนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ อยากจะรู้วิธีขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิไม่เคยไปเมืองนอก ไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็ผมก็ทำคลิปนี้ให้จริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตัดตอนมานะครับ จากคลิปใหญ่ที่เป็น ขึ้นเครื่องบิน จากต่างไปต่างประเทศที่สุวรรณภูมิ อันนั้นยาว 2 ชั่วโมง ก็ทำคลิปออกไปก็มี ผู้ชมนะครับเขาก็กรุณาแนะนำว่าน่าจะตัดตอนออกมาเฉพาะ วิธีการขึ้นเครื่องบินนะครับ ผมก็ตัดตอนออกมาเป็นวิธีการขึ้นเครื่องบิน อยากดูคลิปเต็มก็ดูอีกคลิปหนึ่งครับผม ครับแล้วก็ต้องขอเรียนย้ำอีกทีว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับคนที่เดินทางประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยใครที่ไม่เคยเดินทางนะครับสุวรรณภูมิ เวลามีคลิปวิดีโออย่างละเอียดแบบนี้จะช่วยให้เห็นภาพนะครับ การเดินทางนะครับ ก็มีคน ร้องขออยากให้ทำแบบนี้มาหลายรายนะครับ มาชมกันเลยครับผม
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านะฮะ แล้วก็มีพวกป้ายสายการบินต่างๆนะครับ ก็ ตรงนี้จะมีรถเข็นนะครับ เราก็สามารถเอารถเข็นตรงนี้ได้นะครับ ก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมานะถ้าดึงออกมาแล้วมันยังไม่ขยับนะครับ เราต้องกดลงนะครับ ของเมืองไทยจะใช้ว่ากดลงแล้วเงี้ยเพื่อถึงจะขยับได้นะครับ นะฮะ การปล่อยไว้ข้างบนมันจะเป็นตัวล็อกในตัวนะครับ จริงๆผม ไม่ต้องใช้ รถเข็นก็ได้ครับ แต่ว่า อันนี้ก็จะได้สาธิตวิธีการใช้รถเข็นนะฮะ นี่ครับ นะฮะ เรากดลงรถมันจะนั่นนะครับ ถ้าหยุดเนี่ย รถมันก็ ถ้าเราปล่อยนะฮะมันก็จะ เรามันจะติดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางหมุนได้ครับนะฮะเราก็ไปตามเนี่ยครับ วันเวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ เขาจะกันไม่ให้คนสวนออกมา ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีไว้เพื่อกันผู้โดยสารมาขึ้นแท็กซี่เองมากกว่า นะฮะ คือการคนที่มีสัมภาระมาขึ้นแท็กซี่ที่มาจอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ ส่วน ตรงนี้เราก็จะข้ามไปนะครับ นะตรงนู้นคืออาคาร terminal นะฮะก็ระวังรถด้วยนะครับ นะเพราะมีรถตลอด นี่ครับตรงนี้ก็ จะเป็นหลุมลึกนะฮะ ผมเรียกหลุมนะฮะ เราอยู่บนเหมือนสะพานนะครับ ด้านล่างก็เป็นขาเข้านะครับแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยครับขาเข้าผู้โดยสาร นะฮะผู้ที่เดินทางมาถึงก็ทยอยออกมาด้านนู้นนะครับนะฮะส่วนเราเข้าไปด้านนี้ครับเราก็ไปเช็คอินทางด้านนี้นะฮะ ถ้านัดหมายเพื่อนเนี่ย บอกด้วยนะครับว่าอยู่กันตรงไหนเนี่ยครับ ประตูเบอร์6นะฮะ แล้วก็ จุดนัดก็มีประตูเบอร์6ไม่ใช่หรือประตูเบอร์อื่นก็ได้แล้วแต่ว่าจะเข้ามาทางไหน นะครับ แล้วก็ จะมี เคาน์เตอร์เช็คอินจะเป็น L M อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้มีผู้โดยสารนอนด้วย อันนี้เป็นบริการพันกระเป๋านะครับนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะพันกระเป๋า ก็มีบริการนะฮะ ก็ราคารู้สึกจะเล็ก100 บาทกลาง150ใหญ่200นะฮะ ผมก็ไม่เคยลองพันสักทีนะ มาถึงอย่างแรกเนี่ย เราควรจะเช็คดู flight ของเรานะครับว่ามี คาดหมายคาดเคลื่อนมีอะไร ล่าช้า delay หรืออะไรหรือเปล่านะครับเราก็จะดู จะเรียงตามเวลามานะครับ ตี 2ตี 5ตีอะไรเงี้ย flight นะครับนะ เคาน์เตอร์เปิดกี่โมงก็เรียงมาตอนนี้แถวแรกนี่จะเป็นตี 2ตีกว่ามันจะถึง7 โมงเช้า แล้วก็มา7 โมงเช้าไปถึงอันอื่นนะฮะแล้วก็ดูเขาจะมีสลับภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ นะนี่ครับของผม8 โมงครับเดี๋ยวนะครับ TG ห้อง8นะครับฮ่องกง TG 600เปิดแล้วนะครับ H กับ J นะฮะ H กับ J TG 600นะฮะ เคาน์เตอร์เปิดก็คือเราไปเช็คอินได้ นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ L นะครับ L M เพราะฉะนั้นเนี่ย H กับ J ต้องไปด้านนู้นนะครับ นี่ครับเราก็ลากกระเป๋าไปด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บริการ สอบถามทรัพย์สินสูญหายนะครับข้อมูลต่างๆH กับ J ไปด้านนู้นครับผมโอ้โหคิวก็เยอะเลยเนี่ย ครับก็ตอนนี้ผมพันกระเป๋าให้เรียบร้อยผมมีถุงห่อกระเป๋าครับก็ ห่อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ N กับ J นะครับ เช็คอินเข้าช่องไหนก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะ ไปเช็คอินนะครับ เช็คอินเนี่ยก็ต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ มีเอกสารหรือมีอะไรนะครับ จะเป็นปริ้นเอกสารที่เป็นรายละเอียดเที่ยวบินมาด้วยก็ได้ นะครับหรือว่า จะเอาพาสปอร์ตมาแสดงได้ก็ได้นะครับ บอกเที่ยวบินแล้วก็เขาจะเช็คตามเบอร์พาสปอร์ตของเรานะครับกับชื่อ จริงๆตรงนี้เนี่ยมี self-service check-in นะครับบริการเช็คอินด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็จะมีสายการบินต่างๆนะครับ bag drop นะฮะ อะไรต่ออะไรมากมาย Cathay Pacific British Airways EVA Thai Airways อะไรต่ออะไรนะครับแล้วก็นี่มีนะฮะ self-service อะไรต่ออะไรแต่ ก็อธิบายนิดนึงไว้ว่ามันมีพวกนี้อยู่ครับแต่ว่า มือใหม่นะครับเดี๋ยวมือใหม่เราอย่าเพิ่งไป แต่อะไรตรงนั้นนะครับ <laughs> นะครับ ส่วนตรงนี้ที่เห็นเขายืนกันเยอะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไปเป็นกรุ๊ปนะครับเป็นกรุ๊ปทัวร์อะไรเขาจะนัดกันนะฮะ เป็นกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปดูงานนะครับ ก็เขาจะนัดกันตรงนี้ นะครับหน้าเคาน์เตอร์ของสายการบินที่จะไป
ถ้าเกิดกลางวันเออยังพอเดินได้
นะฮะถ้าเรามาไปกับกรุ๊ปก็ไปตรงนั้นก็ได้นะครับ นี้ก็ เข้าไปเช็คอินนะครับ เราก็ดูนะครับตรงช่องก็จะมี N กับ J นะครับ จะมี Internet Mobile Self Check In Bag Drop อยู่ด้านโน้นนะฮะ แล้วก็ Economy นะครับ นะฮะ ของเราถ้าไม่ได้เป็นไปบินชั้น Business หรือชั้นหนึ่งก็ เข้า Economy นะครับอันนี้มีข้อกำหนดบอกว่า เดินทางข้อกำหนดกระเป๋านะครับ กี่กิโลกี่กิโล เดี๋ยวเราพอไปเช็คอินนะครับ ก็ถ้ามาหลายคนก็ให้เข้าเช็คอินเป็นกลุ่มได้นะครับ ไม่ต้องทีละคนนะฮะ แล้วก็พอเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยเราโหลดกระเป๋าอะไรเราโหลดใต้ท้องนะครับ นะฮะแล้วเราก็ไปตรงนู้นผู้โดยสารเข้าออกระหว่างประเทศนะฮะ เขาห้ามเอา ที่ชาร์จมือถืออย่างนี้นะครับ power bank นะครับ นะฮะโหลดในกระเป๋า ใต้เครื่องนะครับเราต้องถือไปกับตัวหรือไปกับกระเป๋าที่ขึ้นเครื่อง นะครับ ก็เช็คอินแล้วนะครับก็ เราก็ได้ใบขาเข้าขาออกอย่างนี้ครับแล้วก็มี boarding pass ผมขออนุญาตไม่โชว์ boarding pass นะครับ แล้วก็เพราะมันมีชื่อจริงอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วพอตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้ปากกานะครับมากรอกกันนะกรอกใบขาเข้าขาออกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ไปออกด้านนู้นนะครับเขาบอกผู้โดยสารเข้าออกระหว่างประเทศนะฮะ อย่าลืมตอนนี้สำรวจดูใน boarding pass ว่า เวลา boarding ก็คือเวลาขึ้นเครื่องในกี่โมงและ gate ไหนนะครับ เราเข้าไปผ่านด่านตรวจนะครับตรงนี้จะผ่านปั๊ม พาสปอร์ตแล้วเราก็จะผ่านด่านการรักษาความปลอดภัยนะครับซึ่งตรง2จุดนี้ถ่ายไม่ได้นะครับผมก็ จะต้องข้ามไปแต่อธิบายให้เข้าใจว่าเราถึงพาสปอร์ตเนี่ยเราเข้าไปตรงนู้นเนี่ยนะฮะ เราเห็นช่องคนไทยนะครับเราก็เข้าไปนะครับ นะช่องฝรั่งเราก็ไม่เข้านะครับ นะฮะ เพราะว่าคิวจะยาวกว่าโดยปกติช่องคนไทยจะเร็วกว่านะครับส่วนจะมีไอ้ที่ระบบปั๊มอัตโนมัติอะไรนั่นนะครับ ถ้าเกิดงงไม่แน่ใจเราก็เข้าช่องปกติก็ได้นะครับ คือจริงๆช่องฝรั่งเราก็เข้าได้นะฮะ แต่ว่าไอ้พวกระบบอัตโนมัติบางทีแล้วมันงงๆกลัวไม่กล้าใช้หรืออะไรเงี้ยก็ เข้าช่องที่มันปั๊มตาปกติมีเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเขาบอกส่งกระเป๋าเกินขนาดนะฮะกระเป๋าที่เกินขนาดจะถูกส่งมาที่นี่แต่ว่าคิดว่ามือใหม่หัดเดินทางก็คงจะ ไม่ต้องส่งนะฮะคงไม่มีกระเป๋าเกินขนาดเพราะส่วนใหญ่จะเป็นพวก กระดาน surfboard โต้คลื่นอะไรพวกอย่างนั้นนะครับเครื่องดนตรีนะฮะ ก็เดี๋ยวมา เตรียมขึ้นเครื่องกันนะครับ เวลากรอกใบขาเข้าขาออกนี่นะครับเราต้องกรอกให้ครบนะครับขาเข้าขาออกนะครับบางทีเขา จริงๆขาเข้านี่เราใช้อีกทีตอนเราเข้ามากลับเข้ามาในประเทศนะครับแต่ว่ากรอกให้ครบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวบางทีเจ้าหน้าที่บางคนที่เขาซีเรียสหน่อยเนี่ยเขาก็จะ ไล่ให้เรากรอกตรงนั้นจะเสียเวลานะครับแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับย้ำนะครับไม่ว่าขาเข้าขาออกนะครับ เตือนใจเสมอว่า จะต้องออก ใส่ชื่อนามสกุลก่อนนะครับนามสกุลเราว่าอะไรใส่ไปตรงนั้นก่อนนะครับนึกถึงนามสกุล ท่องเอาไว้นะครับเพราะบางทีผมรีบๆผมก็ลืมนะฮะขนาดเดินทางบ่อย ก็นามสกุลนะครับนามสกุลท่องเอาไว้เราใส่ชื่อนามสกุลก่อนแล้วชื่อตัวตามไปนะครับส่วนความรู้สึกคนไทยนิดนึงตรงนี้เขาก็มีช่องให้กรอกนะครับแต่ถ้าเรามีปากกาเตรียมพร้อมไว้ก็ดีครับผม นี่ครับ ดูแผนผังครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ ลงรถมาตรงนี้ครับลงรถแท็กซี่นะครับจากแท็กซี่เนี่ยก็เดินผ่านประตูกั้นตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วตรงนี้ผ่านถนนนะฮะ แล้วก็มาที่สะพานตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็เข้าประตูหมายเลข6เข้ามานะครับนะฮะ แล้วผมก็เข้ามาดูป้ายตรงนี้นะครับป้ายประกาศว่าสายการบินอะไรช่องไหนนะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ H กับ J นี่ฮะ S กับ J แล้วก็มานี่ครับว่า you are here นะครับอยู่ที่นี่ คุณอยู่ที่นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเข้าไปพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจ นะครับตรงนี้เฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นพาสปอร์ต นะฮะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านนี้เนี่ยเขาจะเป็น domestic departure นี่คือในประเทศนะครับ ในพาสปอร์ตตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้ถ่ายภาพไม่ได้ นะฮะตรงนี้เตรียมด้านด้วยนะครับ หลังจากตรวจคนเข้าเมืองหลังจากปั๊มพาสปอร์ตแล้วเนี่ย เราต้อง เก็บพวกโลหะอะไรออกหมดนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะ เครื่องจะดังนะครับเครื่องจะดัง นะเราจะเดินผ่านเครื่องไม่ได้ตรงประตูที่เขาตรวจจับโลหะ นะครับแล้วก็เก็บกระเป๋าเศษสตางค์อะไรพวกนี้ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องแยกออกมาจากกระเป๋าด้วยเวลาที่ตรวจนะฮะ ไปกันครับ นี่ครับเข้าช่องนี้นะครับจะมีพนักงานคอยตรวจว่าเรามีตั๋วโดยสารมีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับนะฮะ นี่ครับต่างประเทศเนี่ยขึ้นชั้น2นู่นนะครับ ก็ขึ้นมาชั้นบนนะครับผู้โดยสารขาออก นะครับ ระหว่างประเทศนะครับนี่ก็เป็น โซนเช็คอินด้านล่างของสนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานที่ใหญ่ มากของโลกนะครับแล้วก็มีเครื่องบินขึ้นลงเยอะนะฮะ ครับก็ออกมาตรงนี้นะครับก็เจอ รูปประติมากรรมนะครับกวนเกษียรสมุทรนะฮะก็ตามตำนานที่รับมาจากทางอินเดียนะครับ ภารตะประเทศนะฮะ ก็เป็นยักษ์กับ เทวดานะครับอสูรกับเทวดานะฮะกวนเกษียรสมุทรนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามา ดูนะครับเรามาถึงเนี่ยเราต้องดูว่า เกตของเราอะไรเนี่ย A B C D นะครับไปด้านนี้นะครับ A B C D แล้วก็ D E F G ไปด้านขวานะครับ ของผม G5 เดี๋ยวผมก็ไปทางด้านนู้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าปลอดภาษีอะไรต่างๆนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านเครื่องอัตโนมัตินะครับเครื่องอัตโนมัติที่ ใช้อัตโนมัตินะครับสำหรับคนไทยนะครับออกผ่านออกนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องคว่ำหน้าคว่ำพาสปอร์ตนะครับ ที่มีหน้าของเรานะครับ นะคว่ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็กรอกเที่ยวบินนะครับ นะฮะหรือจะเอาบาร์โค้ดเที่ยวบินสแกนก็ได้แล้วประตูตรงแรกก็จะผ่านเข้าไปนะครับอันนี้ตรงนั้นถ่ายไม่ได้ก็เลย เอาไม่ได้พออันที่สองเนี่ยยืนตามตำแหน่งแล้วเอานิ้วชี้ขวา นะครับไปจิ้มที่สแกนด้านล่าง ถ้าใครใส่แว่นเนี่ยถอดแว่นด้วยให้ตรงนะครับไม่งั้นแล้วก็หน้ามองกล้องนะฮะเดี๋ยวเขาจะมอง ระบบอัตโนมัติจะรักษาตรวจสอบหน้าไม่ได้นะครับนะฮะผมคิดว่าอันนี้มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเข้าช่องปกตินะครับมือใหม่เดินทางเข้าช่องปกติดีกว่าแต่สรุปไว้สำคัญนะครับว่าถ้ามีแว่นนะครับถอดแว่นยืนตามตำแหน่งเอานิ้วชี้ขวา จิ้มลงไปแล้วก็ จ่อให้เข้าสแกนนะครับแล้วเราก็มองหน้าไปที่กล้องนะครับ เดี๋ยว เราก็ไปต่อครับเนี่ยผมก็ไปนะฮะ ตรงนี้ก็มาดูก่อนนิดนึงนะครับว่า ไฟของเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่ครับ TG 8นะฮะอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอ๊ะ นี่ครับ TG 600ฮ่องกงนะครับ G5 ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงนะครับส่วนมันสลับขึ้นเป็นแอร์มาดากัสการ์อะไรนี้พวกนี้ไม่ต้องสนใจเรารอดูนะครับพอแป๊บหนึ่งมันจะกลับมาเป็นการบินไทยเหมือนเดิมนะ ส่วนที่เขามันมีสลับกับสายการบินไม่มีเหตุผลเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวงงครับเราไม่ต้องเล่า นะผมก็ไป G5 นะครับไปด้านนู้นครับผม ก็เตือนอีกครั้งนะครับสำหรับพวกเรามือใหม่นะครับ เวลาถือไปถือมานะครับพาสปอร์ตเนี่ยฮะ ระวัง boarding pass ร่วงนะครับระวัง boarding pass ร่วงแล้วจะมีปัญหาชีวิตเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพาสปอร์ตห้ามหายห้ามลืมนะครับแล้ว boarding pass นะฮะ ให้อยู่ด้วยนะครับอย่าหายอย่าลืมเด็ดขาด ครับตรงนี้ก็เป็นปิกอัพรับของนะครับเคาน์เตอร์รับของของ King Power นะครับร้าน Duty Free นะครับก็จะมี รับตาม flight นะครับนะนี่มีเป็น GG อะไรต่ออะไรเนี่ยครับ นะฮะ ก็ไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับตรงนี้ เอาแค่ โฟกัสไปที่ ไปขึ้นเครื่องกันนะครับแล้วเดินทางไปฮ่องกงไปต่างประเทศนะครับ เรามือใหม่นะครับเราก็เน้นเอาเรื่องหลักๆครับ ช่วงนี้ก็ถ้าเผื่อมาเวลาเยอะๆก็ดีนะครับเพราะสนามบินใหญ่ๆในโลกต้องเดินกันไกลนะครับเดินกันเป็นกิโลนะฮะ แล้วก็ ช่วงตรงนี้ก็หาโอกาสเข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำไว้จะดีกว่านะครับ เผื่อบนเครื่องมีปัญหายุ่งยากเข้าคิวอะไรเงี้ยเราเข้าห้องน้ำไว้แต่ต้นๆจะดีกว่าครับผม นี่ครับเดินเข้ามาสักพักจะเจอแยกนะครับซ้ายนี่เป็น E นะครับ1ถึง10ตรงไป F 1ถึง6แล้วขวาเป็น G 1ถึง5นะฮะ นี่ครับแล้วตรงนี้ถ้าไม่สงสัยไม่เข้าใจอะไรตรงนี้ก็มี เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานนะครับแล้วก็ตรงนี้มีตารางเที่ยวบินขาออกอีกทีนะครับเราก็ ดูก็ได้นะครับว่าถ้ามีเวลาเหลือนะครับของเราเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่ครับ8โมงฮ่องกงนะครับ PG 600นะ G5 นะครับ อันนี้เขาสลับไปเป็นอีกสายการบินเนี่ยเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ PG 600ฮ่องกง G5 ยังเหมือนเดิมครับเดี๋ยวก็ไปต่อ G5 ด้านนู้นครับ นี่ครับมาดูแผนที่นะครับเราก็เข้ามาด้านนี้นะฮะ ตรวจผ่านแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็เราก็ผ่านนี้เดินมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นทางลาดเลื่อนตรงนี้นะครับเรามาตรงนี้ปุ๊บ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับนะฮะนี่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเรา ไป G5 ตรงนี้นะครับ นะฮะ นี่ครับเห็นศาลาอย่างนี้นะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับก่อนถึง เกต G5 นะครับตรงนี้ก็จะมี เหมือนมีโซฟานั่งรอนะครับนะครับมีโซฟา นะฮะแล้วก็มีอะไรต่างๆได้ นะครับนั่งรอ นะฮะ เมื่อกี้จะซื้อน้ำมังคุดนะครับ190แพงมากครับเลยต้องถอย นะฮะตรงนี้มีตู้ ซื้อน้ำนะครับถ้าใครมีเหรียญนะครับก็ซื้อได้แต่น้ำก็แพงหน่อยนะครับ ตรงนู้นมีมุมเด็กด้วยนะครับมุมเด็ก นะอันนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งอะไรเงี้ยสะดวกกว่า อ๋อมี day room นะครับ Transit Hotel Coffee Shop ด้วยตรงนู้นนะครับ นี่ ได้ที่เอนแล้ว เป็นไงมั่งครับสะดุดตา
ที่นอนแล้วครับ
เอนอยู่ใช่ไหม
อุ้ยตรงนั้นมี service อาบน้ำด้วยครับเป็นเด็กแล้วก็เราเอาไว้
ใช่ ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้
สูที
มี smoking ด้วยอินเทอร์เน็ต
ที่ตรงนั้นมีที่อาบน้ำเนาะ
ต้องไปถามว่าราคาเท่าไหร่ แต่ตรงนี้นี่ก็ หลายคนก็นอนนะครับก็มีให้เหยียดยาวเหมือนกัน นะครับ นี่ สะดุดตาจองตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมา
มาถ่ายด้วย
ครับตรงนี้ก็จะไปเกต5นะครับนะฮะก็ ผ่านตรงนี้นะครับ CIP Lounge ตรงนี้ เสียค่าบริการ2ชั่วโมง 1,000 บาทนะครับนะฮะก็จะมีห้องอาบน้ำมีอะไรแต่เนี้ยจะเป็นแบบเสียตังค์นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็จะไปที่เกตนะครับ นะครับสุดเรียกว่าสุดของสุดเลยนะครับ นั้นเนี่ยเผื่อเวลานะครับนู่นเหตุเราก็มาดูว่า ตรงกับของเราหรือเปล่านะครับ นี่ครับ TG 600การบินไทย ฮ่องกงนะครับทางออกเปิดแล้วนะครับเดี๋ยว ก็ไปขึ้นเครื่องกันครับ ตรงนี้ก็ตามของ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็จะเป็นทางที่แบบเป็นทางลาดเลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับห้องน้ำอยู่ อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เราลงมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาบัตร ที่พาสปอร์ตนะครับไปต่างประเทศใช้พาสปอร์ตแล้วก็ boarding pass ให้เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ของสายการบินเขาดูนะฮะ แล้วก็ นะครับเครื่องจะจอดอยู่แล้วเราเดี๋ยวเราเขาจะเปิดให้ประกาศให้เราไปขึ้นเครื่องอีกทีนะครับก็เข้าไปด้านนู้นนะครับ นี่ครับ ครับก็อยู่เกต5ครับ นะฮะ ก็รอ เครื่องบินออกนะครับ นี่ก็ขนของขนอะไรขึ้นนะครับ ก็ loadmaster เขาก็จะโหลดเข้าไปใต้เครื่องนะครับแล้วก็ ดูการ balance สมดุลในการบิด ขึ้นลง take off นะครับ นี่ก็เป็น lounge นะครับ G5 นะฮะ ก็รอขึ้นเครื่องแล้วก็เดี๋ยว ทางสายการบินเจ้าหน้าที่สายการบินเขาจะมาบอกว่าให้ขึ้นเมื่อไหร่แล้วเขาจะบอกว่า ให้เด็กและคนพิการ ผู้นั่งรถเข็น คนสตรีมีครรภ์อะไรเงี้ยขึ้นก่อนนะครับนะฮะ
ครับพอเขาเรียกให้เราขึ้นเครื่องเราก็เดินไปที่ งวงช้างนะครับหรือว่าเจ็ตเวย์นะครับด้านนู้นนะครับที่เห็นต่อกับตัวเครื่องบินนะครับเราก็เดินไปตามทางตามผู้โดยสารคนอื่นนะครับช่วงนี้จะเป็นของสุวรรณภูมิจะเป็นกระจกใสๆอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะ หักเลี้ยวเข้าไปตรง ที่ต่อเข้าเครื่องนะครับด้านซ้ายช่องแรกในเครื่องบินลำใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น ทางเข้าของผู้โดยสาร Business แล้วก็ First Class นะครับ อย่างเราคนทั่วไปคนธรรมดาก็นี่ครับเข้าตรง ด้านหลังหรือด้านตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับผู้โดยสารชั้นธรรมดาชั้นประหยัด หรือว่าเรียก Economy นะครับ เราก็เข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะเจอที่หน้าประตูเขาจะมี ถ้าเป็นไฟล์พวกสายการบินไม่ใช่ low cost เนี่ยเขาจะมีหนังสือพิมพ์ มีนิตยสารมีอะไรอย่างนี้ให้นะครับ ก็ เลือกหยิบเอานะครับก็จะมีหลายภาษามีจีนอังกฤษไทยโดยมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลือกหยิบกันไปตามสะดวกนะครับ แล้วแต่ว่าอะไรนะฮะ ก็พอไปถึงเข้าไปตรงข้างหน้าเนี่ย เขาก็ จะมีพนักงานต้อนรับอยู่นะครับ แล้วเขาจะดู boarding pass ของเราเราก็เอา boarding pass ให้เขาดูนะครับเขาจะชี้ว่าให้เข้าไปทางไหน นะฮะเพราะว่ามันจะมีซอกทางเดินเครื่องลำใหญ่อย่างนี้จะมีซอกทางเดินสองด้านนะครับอันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับไปยังที่นั่งของเรานะฮะ ครับผมก็เดินไปเรื่อยๆขึ้นมาตอนนี้ก็ถึงที่นั่งของผมแล้วนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับผู้โดยสารนะครับ อันนี้เป็นวิธีขึ้นเครื่อง ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินลำอื่นไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็มาถึงเข้าเครื่องปุ๊บเดี๋ยวก็หาที่นั่งได้แล้วนะครับ ก็เดินทางไปต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ